สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้ช่วงนี้วันสองวันนี้ฝนไม่ค่อยตกครับ ก็เลยต้องมารดน้ำต้นไม้นิดนึง ก็เนี่ยผมรอพริก ชิชิโต้มันแดง แล้วก็เดี๋ยวผมก็เอาไปตากแดดนะไม่ใช่ตากแดดสิ ตากแห้ง ตากกับลมนะครับ ตากทั้งผลเลย เพื่อที่จะเอา เมล็ดมันมาเพาะใหม่ คราวนี้ก็จะเพาะได้ง่ายๆละก็รู้ว่าเพาะยังไงบ้างนะ สำหรับใครที่อยากได้เมล็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ทั้งเม็ดเงี้ยเม็ดหนึ่งนี่น่าจะมีประมาณเกือบ20เม็ดอะ ใครอยากได้นี่ ส่งอีเมลชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาที่ผมก็ได้ครับ ผมจะใช้อีเมลอีกอีเมลหนึ่งที่ไม่ใช่อีเมลของ YouTube นะ เพื่อที่ว่า จะได้เป็นความลับของแต่ละคนเนาะเพราะไม่อยากให้มันเป็น Public เกินไปนะครับ อีเมลชื่อภูมิริน76@gmail.com นะครับ P โปแลนด์ O M มาเลเซีย R รัสเซีย I อิตาลี N นอร์เวย์แล้วก็เลข76ติดกันเลยนะ @gmail.com นะครับ ใครอยากได้ก็ ส่งอีเมลมาที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะส่งให้ตั้งเม็ดหนึ่งนะใส่ซองไปนะ <laughs> สวัสดีครับ